สวัสดีครับ ผมชื่อแจ็คนะครับอาตอนนี้ทำงานเป็นพนักงานบริษัทอยู่ครับที่สมุทรปราการ ปกติก็ไปทำงานที่สมุทรปราการนะครับ ก็ขับรถออกจากนี้แต่เช้า แล้วก็ขับรถไปเองไปที่บริษัทที่สมุทรปราการ ก็ปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอระหว่างขับรถไปทำงานที่สมุทรปราการนะครับ ก็จะมีพวกเรื่องกลิ่นนะครับ เวลาตอนเช้าอย่างนี้ก็ต้องกินข้าวเช้าอย่างเงี้ยพอเวลาเอาพวกของกินขึ้นมาบนรถเนี้ยมันก็จะมีกลิ่นที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็จะอยู่นานนะครับ ก็หลังจากได้เครื่องทดลองมาใช้ประมาณ สอง อาทิตย์นะครับ ก็พบความเปลี่ยนแปลงมากขึ้นก็คือเรื่องกลิ่น ก็รู้สึกว่ากลิ่นอาหารลดลงครับ จนจางลงไปเลยครับ แบบว่าจนไม่มีกลิ่นเลย ใครนะครับที่ประสบปัญหาเดียวกับผมอะครับ ก็ผมก็แนะนำตัวนี้นะครับ ช่วยได้เยอะเลย CONOCO S1 ครับ ช่วยได้มากขึ้นเยอะเลยครับผม